สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vitamin U นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เอาเข้าจริงนะ เราไม่ได้ดื่มนมยี่ห้อเนี้ยนานแล้วเว้ยทุกคนนมตาวัวแดงเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุปัจจัยที่แบบเราต้องมาที่นี่นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ วงไอดอลที่เป็นแบบหนึ่งในดวงใจของเราเนี่ยนะครับ ก็คือวง BNK48 นั่นเองนะครับ ได้ออก เอ็ม วี ใหม่นะฮะก็คือ MaMamilk เป็นโปรเจกต์นะครับที่เขาทำร่วมกันนะครับแล้วก็ใช้สถานที่ของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กที่นี่นั่นเองนะครับในการถ่ายทำ เอ็ม วี นั่นเองนะครับซึ่งจะต้องบอกว่ามันมีความเขียวมีความฟาร์มมีความใดๆต่างๆนะครับซึ่งน้องๆนะครับที่อยู่ใน เอ็ม วี นี้ก็คือแบบ farmer อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเป็นคาวบอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแบบออกมาแล้วคือแบบน่ารักเว้ยและที่สำคัญเพลงคือแบบหล่อนะคือฟังแบบสักสองสามทีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยติดหูเว้ยมามามามิวมามิวมามิวอย่างเงี้ยเออคือแบบไปแล้วคือร้องตามได้เลยมันเป็นท่อนฮุกที่แบบมันมันติดหูอะไรเงี้ยเลยครับแล้วก็ใช้ location นี้นะครับในการเต้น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 เขาไม่ได้เต้นท่านี้หรอกนะน่ารักกว่าเราเยอะอีก <laughs> เดี๋ยวเรานะครับจะไปนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับดูของจริงของที่นี่นะครับมันก็จะมีหลักๆก็จะมีประมาณแบบ สองสาม จุดครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงใกล้ๆกันทุกที่เลยจ้า โหจะบอกว่าตอนนี้คือแบบแดดจัดมากเฮ้ยใบไม้กำลังร่วงแบบสวยเลยอ่ะดูทุกคน เห็นปะอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวไปปั้นช็อตถ่ายดีๆนะ <laughs> แต่ว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ระวังงูนิดนึงนะคะ <laughs> มันเคยมีงูโผล่ออกมาจากตรงนี้แต่ว่าเราก็เดินแบบระมัดระวังนะดูเวลาถ้าสมมติใครจะตามรอยมาอะไรแบบนี้ก็ต้องดูแบบบริเวณที่เป็นแบบโล่งเตียนนิดนึงถึงแม้ว่าจะโล่งเตียนแล้วก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะทุกคนไม่ใช่แบบมัวแต่ถ่าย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 นะฮะแล้วก็แบบอยู่ๆก็คือแบบเลื้อยๆๆๆๆมาแล้วก็ เข้าไปอย่างนี้ก็คือแบบตายได้เหมือนกันนะเธอ <laughs> นี่ฮะก็คือทุ่งหญ้ากินีตามที่บอกไปนะครับโอ้โหแบบวิวสวยมาก หนังแล้วก็ละครซีรีส์หลายเรื่องนะครับเขาก็มาถ่ายตรงนี้เหมือนกันนะฮะก็คือทุ่งหญ้ากินีตามที่บอกไปมันมีวิวภูเขานะแล้วก็มีแบบ slope เป็นม่อนๆขึ้นไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็แบบมีวิวทิวเขาอะไรเออมันเป็นความเขียวขจีแล้วก็แบบอากาศบริสุทธิ์อาจจะมีแบบกลิ่นของมูลสัตว์นิดๆก็ไม่เป็นไรนะฮะมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาทำฟาร์มกันที่นี่นะครับก็จะเป็นฟาร์มโคนมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเอ่อเลี้ยงม้าอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นวิถีเกษตรกรรมนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติใครมาเที่ยวอะไรเงี้ยนอกจากตรงนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของการสาธิตการรีดนมวัวแล้วก็วิถีเกษตรต่างๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขามีโปรแกรมทัวร์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการแบบนำเที่ยวต่างๆนะครับก็จะเป็นรูทของการพาชมพาเที่ยวนะครับในจุดต่างๆเลยนะครับก็จะมีแบบว่ารถรางนะครับพาเราไปดูนะครับตั้งแต่ปุ๋ยชีวภาพนะแล้วก็ที่มาของนมวัวที่เราได้กินกันในปัจจุบันนะครับนมวัวแดงเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์ยี่ห้อแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า หกสองเออกว่าจะนึกออกประมาณนี้นะครับที่เขาพาไปดูค่าเข้าสำหรับผู้ใหญ่นะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เด็กเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทก็ไม่แพงนะทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาชมบรรยากาศและที่สำคัญอากาศที่นี่ดีมากอากาศมันดีทั้งปีอะทุกคนซึ่งตั้งแต่ตอนที่เขามาสำรวจนะฮะอันนี้ไปอ่านจากข้อมูลมาเขาบอกว่าโดยปกติแล้วพื้นที่ตรงนี้มันจะมีอุณหภูมิคงที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับเหมาะกับการทำฟาร์มโคนมอย่างมากก็เลยถูกเลือกเป็นสถานที่และณปัจจุบันก็เลยกลายเป็นแบบว่าขายความเขียวขจีแล้วก็ขายเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้แบบดีมากๆนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นอีก location หนึ่งนะครับที่เขาใช้ในการถ่ายทำ เอ็ม วี กันเป็นรั้วขาวๆนะครับซึ่งอยู่ข้างๆกับรีดนมวัวนะครับหนึ่งเก้าหกสองนะครับซึ่งถ้ามาสมมุติจะมาใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะอยู่หันหน้าออกไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงที่เป็นจุดรีดนมวัวก็จะอยู่ขวามือของเรานั่นเองนะครับมานั่งคุยนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกันนิดนึงนะครับก็คือไอ้ตรงตรงจุดนี้นะครับถ้าสมมติมาเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบนำรถส่วนตัวเข้ามาได้ด้วยนะครับก็คือจะเป็นการขับเข้ามาเพื่อจะถ่ายรูปวิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยต่างๆได้นะครับแต่ว่าก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขานิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะว่าจะมาทำอะไรอะไรอย่างงี้แต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีโปรแกรมนำเที่ยวนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามีจำหน่ายตั๋วนะครับแล้วก็นั่งรถรางไปกับเขานะครับก็จะมีจุดที่จะ ไปเข้าชมนะครับตามสถานีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าจัดไว้ให้กับนักท่องเที่ยวนะเดี๋ยวขอดูใบเสร็จแป๊บนึงปึ๊บว้ายขาดขาดเด้อทุกคนก็คืออย่างนี้ก็จะเป็นโปรแกรมนำเที่ยวนะครับซึ่งราคาไม่ได้แพงนะทุกคนก็อยู่ที่คนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี้ราคาผู้ใหญ่เด็กก็คืออยู่ที่หกสิบบาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญแบบอากาศมันดีเว้ยแล้วก็แบบมีกิจกรรมเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยให้แบบครอบครัวหรือว่าคู่รักก็ได้นะจริงๆตรงนี้มันเป็นจุดที่โรแมนติกมากเว้ยที่จะมาแบบว่ามาเดทกันอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดตรงเนี้ยที่มันขับเข้ามามันจะมีแบบลานกางเต็นท์ไม่แน่ใจว่าช่วงที่เขาเป็น high season หรือว่าจุดที่แบบเขาสามารถแบบกางเต็นท์ได้มันคือตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูแล้วกันเนาะมีรายละเอียดเกี่ยวกับลานกางเต็นท์ยังไงบ้างเผื่อใครสนใจมากางเต็นท์นอนกันที่นี่บรรยากาศดีๆนะครับ ให้ทายกันดีกว่าทุกคนเออเปิดมาเลยนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาดูซิว่าเราอะเมนใครอ่ะโอชิใครนะครับเมนใครก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับในช่องคอมเมนต์ของเรานะครับเป็น community เล็กๆนะให้เราได้คุยกันนะทุกคนก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้สำคัญนะครับว่าใครโอชิใครนะครับสามารถที่จะมาแสดงตนกันได้ว่าเราโอชิคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยคือมันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแบบให้น้องๆเข้ามาเห็นแล้วก็เกิดกำลังใจในการที่จะแบบผลิตผลงานแล้วก็ตั้งใจนะครับทำผลงานของแต่ละคนเนี่ยออกมาให้เราได้ชื่นชมกันมาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบกลุ่มที่เป็นเซมบัสึก็ดีเป็นสาว Undergirl ก็ดี Next Girl ก็ดีสับเราก็สนับสนุนนะครับในทุกๆบทบาทของน้องๆเราแทบจะไม่พลาดเลยเว้ยในเรื่องของการฟังเพลงใหม่เขานะครับแล้วก็ดู เอ็ม วี ใหม่เขาตั้งแต่วันแรกนะครับในนาทีแรกที่เขาปล่อยออกมาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่าช่วยกัน support นะทุกคนทำให้วงการไอดอลบ้านเรามันแบบปังปุริเย่ไปเลยงี้เออมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะผลักดันแล้วก็ทำให้วงการอุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเราเนี่ยค่อยๆแบบเติบโตไปแล้วก็ที่สำคัญนะครับบทบาทของไอดอลนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่แบบการร้องการเต้นอะไรเงี้ยเนาะอย่างที่เราทำอยู่ตอนนี้มันก็จะเป็นในส่วนของการที่จะแบบมาตามรอยอะไรเงี้ยซึ่งเคยเห็นกันไปแล้วเนาะเรื่องของการตามรอยซีรีส์อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบกลุ่ม teen idol ต่างๆอะไรเงี้ยใช่ไหมตั้งแต่แปลรักฉันด้วยใจเธอต้นหนชลธีต่างๆอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเราก็เป็นติ่งในเรื่องของการแบบดูนั่นดูนี่อะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆวงไอดอลอย่าง BNK เราก็ติดตามเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราน่าจะทำคอนเทนต์อีกหลากหลายอันที่จะไปตามรอยในเรื่องของการไปถ่าย เอ็ม วี นะครับของน้องๆแล้วก็รวมถึงการถ่าย Vlog ของน้องๆ BNK48 นะครับก็รอติดตามนะครับทางช่อง Vitamin U ของเราด้วยนะครับก็พยายามเก็บเรื่องของ activity ของน้องๆไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนาะมันก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือแบบ นอกจากแบบในเมืองไทยตอนนี้มันยังแบบไม่สามารถที่จะแบบไปประเทศอื่นได้โดยง่ายนึกออกใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่าทำกระบวนการหลายอย่างไป state quarantine อะไรเงี้ยกักตรงกักตัวก็วุ่นวายอะไรเงี้ยเที่ยวเมืองไทยก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเที่ยวตามซีรีส์เที่ยวตามไอดอลเที่ยวตาม เอ็ม วี ดังๆอะไรเงี้ยต่างๆเที่ยวตามหนังเที่ยวตามละครก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าเออมันก็มีอรรถรสมีเรื่องราวนะครับ ให้เราได้แบบซึมซับแล้วก็ติดตามกันได้เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้มันก็แบบมี story อ่ะทุกคนไม่ได้แบบมาแค่แบบถ่ายรูปลง ไอ จี นู่นนั่นนี่มันเป็นแบบว่าความแบบเออความอินอะไรอย่างเงี้ย เรามาถึงอีกหนึ่ง location หนึ่งนะครับที่ใช้ในการถ่ายทำ เอ็ม วี MaMamilk นะครับตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าหัวใจนั่นเองนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็ต้องบอกว่าด้านหลังนี่จ้าเป็นภูเขาเลยจ้าทั้งลูกเลย ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Vitamin U เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กดติดตามแฟนเพจของเราให้ด้วยนะครับ สะกดด้วยภาษาอังกฤษนะครับ Vitamin U แล้วก็เว้นวรรคตัว U นั่นเองนะครับ ฝากติดตามกันด้วยตรงนี้ตรงนี้เลยจ้า ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ไปติดตามกันให้หน่อยนะ please นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย